สวัสดีครับ ผมBOOMz Crayfishนะครับ วันนี้มาแนะนำอาหาร กุ้งตัวนะครับ เป็นอาหารสด ซึ่งหาได้ง่ายมากแถวบ้านผม เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลนี่เอง นั่นก็คือ กุ้งฝอยนะครับ นี่ไง กุ้งฝอยครับ ซึ่งผมจะเอามาแช่ฟรีซไว้นะครับ ทีละ1 กิโล ใช้งานได้เรื่อยนะครับ ขั้นตอนแรก แล้วก็นำมาต้มนะครับ นี่เรามาต้มไว้นะครับ เราจะใช้งานเราก็มาต้มไว้ ผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ <coughs> ผมจะใส่เกลือนะครับ นิดนึง ไม่รู้กุ้งชอบความเค็มหรือเปล่า นี่ เกลือนะครับ เป็นเกลือทะเล ใส่นิดนึงนะครับ ใส่ไว้ในนี้นิดนึง เราก็ต้มนะครับ ต้ม ทุกครั้งนะครับ ที่จะให้อาหารสดเราก็ควรต้มซะก่อนเพื่อฆ่าปรสิตนะครับ ไม่งั้นกุ้งกินไป อาจจะเกิดปรสิตติดที่ตัวกุ้งได้ ไม่ว่าจะเป็นคราบสนิมหรือคราบอื่นๆนะครับ เราเพื่อความมั่นใจนะครับ เอามาฆ่าด้วยความร้อน เดือดปุดๆแบบนี้มากกว่า100 องศาแน่นอนครับ นี่ เห็นไหมครับ ต้มไปประมาณเดือดๆแบบนี้ครับ 5 นาทีก็ได้แล้ว บางคนนะครับก็ได้กุ้งสดมา ก็นำกุ้งสดแบบนี้ครับ กุ้งฝอยพาไปต้ม ต้มเสร็จแล้วก็พาไปแช่ฟรีซ ในตู้เย็น นะครับ ให้มันแข็ง เมื่อต้องการจะใช้งานก็ หยิบมาใช้ได้เลย แต่ผมใช้วิธีเอากุ้งสดนะครับ แช่ฟรีซแล้วค่อยมาต้มเวลาจะให้ กุ้งสดถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ทำให้กุ้งเคฟิชสีสันจี๊ดจ๊าด ออกไปทางด่างนิดนึง โอเคน่าจะได้แล้วครับ ผมก็ปิดไฟนะ โอเคเดี๋ยวก็พักก่อนแค่นี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเอาไปให้กุ้ง กินนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่เรา ต้มเสร็จแล้วนะครับ ก็พาน้ำไปทิ้งแล้วก็ใช้ตะแกรงแบบนี้ครับรองกุ้ง หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ กุ้งฝอย ซึ่งหาง่ายมากและราคาถูกที่สุดเลย 20 บาทได้ตั้งเยอะนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่ากุ้งมันจะชอบกินหรือเปล่า ปึ๊บ เราก็มาถึงหน้าตู้กุ้งนี่เองนะครับ นี่ตู้กุ้งนะครับ ย่อได้อีกไหม ย่อนิดนึง ให้เห็นใกล้ๆกันไปเลยนะครับ นี่ อาหารนะครับ หยิบกุ้งมาปึ๊บ หย่อนไปครับหย่อนไปหย่อนไปหย่อนไปค่อยๆหย่อนไปปึ๊บ ลงไปแล้ว ปึ๊บ กินไม่กินอ๊อฟ นั่นแน่ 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 จ้วงใหญ่เลยครับ ปึ๊บ นี่แน่ นอกจากจะให้อาหารเม็ดแล้วนะครับของ BOOMz Crayfish ก็ยังมีอาหารสดนะครับให้กุ้งกิน จะได้ไม่เบื่อนะครับเพราะอาหารเม็ดอย่างเดียวคาดว่าน่าจะจำเจ อีกตัวนะครับเราจะเทส นี่กุ้งฝอย ใส่ไปเลยครับปุ๊บ ลงไปแล้วลงไปแล้ว มับมับนะครับโอ้โห ไม่พลาดครับ ลองดูตัวอื่นด้วยครับตัวนี้ เทสดูนะครับ เช่นเคยกุ้งฝอยนะครับใส่ไปปุ๊บ เราก็ให้ครับพอกะว่ามันจะกินหมดนะครับไม่ต้องให้เยอะเดี๋ยวมันจะเหลือทำให้น้ำเสีย นี่นี่ นี่ครับกินเหมือนกันชอบมาก ผมจะให้นะครับอาทิตย์ละครั้งส่วนใหญ่ไอ้กุ้งฝอยเนี่ยครับ เพราะว่าน้ำมันจะเน่า นี่ใส่ไปเลยครับ ลงไปแล้วโอ้โหมันจะรอคอยปั๊บ กินไหม ฟุบอ๋อเห็นแล้วนะครับ ไม่เหลือ อันนี้หย่อนไป ปุ๊บ หย่อนทิ้งไว้นะครับ ต่อไปมาดูด้านบนบ้างดีกว่า ป๊อป นี่หย่อนไปแล้ว นี่ตรงนี้ปั๊บ นี้ปั๊บ ใส่ไว้นะครับกุ้งฝอย นี่ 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 แววด้วย นี่ใส่ไว้ ก็กินนะครับอย่างสบายใจ มาดูตัวเล็กมั่งดีกว่าครับ ดูที่ว่าตัวเล็กมันจะกินหรือเปล่า นี่ ตัวเล็กแบบนี้เราต้องให้ไม่เยอะครับ ประมาณ 2-3 ตัว ใส่ไปแล้วครับ ลงไปแล้วตอนนี้ เปิด นี่ไงปั๊บ โอ้โห ตกใจนะครับ ตกใจไม่รู้อะไรลงมา ปีนขึ้นด้านบนผล งั้นก็ตัวนี้ก็ได้ฮะ ดูซิว่าจะสนหรือเปล่า กุ้งตกใจกุ้งนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ลงไปแล้วครับ ค่อยๆหย่อนไป ปึ๊บ ปึ๊บ มีปฏิกิริยาตอบโต้หรือเปล่า อ๋อ ไปกินครับ สำหรับเป็นอาหารทางเลือกนะครับ กุ้งเคฟิชเลี้ยงง่าย อาหารส่วนใหญ่จะกินได้หมด ไม่ค่อยเลือกนะครับ ดีกว่าคนนิดนึง บางคน <laughs> ยังต้องเลือก โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ฝาก Subscribe YouTube แล้วก็ กดไลค์นะครับ แฟนเพจ BOOMz Crayfish วันนี้นะครับ มีกิจกรรม อยู่ด้วยนะครับ หน้าเพจ สามารถเข้าไปร่วมได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ